ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาชมครับการถ่ายทอดสดครับ กีฬาก้าวไกลนะครับสู่นะครับ จัดโดยสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยครับ นะครับเยาวชนก้าวไกลครับจัดที่สนามมูลนิธิเพื่อพัฒนากีฬาเปตองนะครับ รามคำแหงซอยเก้าครับใครที่ นะครับอยากจะมาดูแบบสดๆเรียวๆครับมาได้เลยครับ นะฮะ คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างครับ ทีมจากโรงเรียนวัดปลาไหลครับจากสิงห์บุรีครับ พบกับทีมช่างนิรันดร์ครับ นี่ครับมือวางครับ ใส่หมวกอย่างนี้ เป็นใครไม่ได้ครับโบกี้ครับนี่ครับ วันนี้ก็มาเล่นกับน้องต้านะครับน้องต้านะครับเล่นให้กับช่างนิรันดร์ครับ เจอกับโรงเรียนวัดปลาไหลครับมือตีน้องซันครับมือวางน้องแคนนอนครับ ครับเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ น้องน่อนนะครับ นี่ครับน้องน่อนครับลูกแรกเปิดมาครับลงไม่ดีครับ ลูกที่สองลูกนี้โอ้โหไม่เดินเลยครับ ลูกที่สามครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ น้องน่อนครับสามลูกยังไม่เปลี่ยนครับ
พอวัดปลาไหล
ฮะ
พอวัดปลาไหล พอโรงเรียนวัดปลาไหล
ครับโรงเรียนวัดปลาไหลครับ
พอ
นี่น้องซันครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโอ้โหสนามวางยากครับทุกคน ครับเป็นเที่ยวแรกครับยังน้องยังไม่รู้นะครับสนามเป็นยังไงครับ ครับแข่งขันในระบบ Swiss System นะครับนะครับวันนี้จะแข่งขันนะครับทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ แล้วก็ จากหนึ่งร้อยสิบเก้าทีมครับก็จะเหลือแค่สามสิบสองทีมนะครับ วันนี้เราจะจบแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ นะครับรอบ สามสิบสองนี่จะน็อกเอาท์นะครับ ให้เหลือสิบหกนะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำการแข่งขันระบบน็อกเอาท์ทั้งหมดครับพรุ่งนี้ไม่น่าเกินบ่ายสามโมงเย็นครับเราได้รู้ครับใครจะได้แชมป์รายการนี้ครับ ครับภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับพิมพ์มาบอกด้วยครับทุกคนครับ ครับน้องสันครับ ยกขึ้น มาลูกนี้โอ้โหทุกคนดูว่า ครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับทุกคน ครับใครเข้ามาแล้วครับรายงานตัวด้วยครับนะสวัสดีคนดูทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าท่านครับ นี่ครับช่างนิรันดร์ตอนนี้ได้อยู่หนึ่งครับโบกี้ครับยกขึ้น มาลูกนี้เก็บแต้มที่สองไปได้หรือเปล่าครับ ครับโบกี้ครับวันนี้มาจับคู่กับน้องต้านะครับ ครับเป็นให้ช่างนิรันดร์ครับ นะครับโบกี้นี่ก็อยู่อีกาสเตเดียมของผมของโค้ชนึกนะครับนะฮะ ครับวันนี้ครับมาเล่นให้ช่างนิรันดร์ครับ เสียงชัดภาพแจ๋วขอบคุณครับพี่จาดำครับ จาดำจาดำครับขอบคุณครับ สุโขทัยชัดเจนครับพี่อำนวยครับ ได้หรือยังครับหรือจะต้องตีครับ โอ้โหครับ วัดโรงเรียนวัดปลาไหลนี่ขึ้นมาหกลูกไม่เปลี่ยนครับ ครับโบกี้ครับตอนนี้ได้อยู่กี่แต้มครับ ยังไม่ตีครับจะขึ้นมาเก็บแต้มอีกหนึ่งแต้ม ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหดูครับขนาดแชมป์โลกนี่ drop ว่าแน่ๆครับ ดูลูกลงฮะ นี่ครับ สนามค่อนข้างแข็งครับทุกคน ลูกวางฮะมีปัญหาแน่นอนวันนี้ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนะครับ พ่อน้องจอนครับนะครับ จ่าชัยครับจ่าชัยครับ วันนี้ก็มาเป็น โค้ชให้ ช่างนิรันดร์ตอนนี้ครับตีโดนรับสามครับยังไม่โดนครับน้องต้าครับผิดครับลูกแรกครับ เปิดมาลูก นี่ครับอือหือตีก็ยากวางก็ยากครับวันนี้ครับ เมื่อเช้านี่ฝนตกลงมาครับแต่ไม่มีผลกับสนามนะครับเพราะว่าสนามเป็นโดมนะครับ ครับเราขอขอบคุณครับสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยครับไทย ได้เชิญเพจเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดให้ชมครับเอาครับได้อยู่สามครับ ครับขอบคุณนะครับ มูลนิธิครับเพื่อพัฒนากีฬาเปตองครับ นะฮะที่เป็นเจ้าของสถานที่ครับ นะครับ จัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นสนามระดับโลกครับ
ไม่รู้สองแต้มนะ
นะฮะ
สองแต้ม
แข่งสิบสามคะแนนนะครับทุกคน นะฮะ ระบบสวิตจะใช้สิบสามทั้งหมดนะครับยันรอบชิงชนะเลิศเลยครับ สี่คะแนนครับวัดปลาไหลยังไงครับช่างนิรันดร์บอกสี่ครับ ยอมหรือยังครับ หยิบก่อนครับหนึ่งครับสองครับ สามครับลูกที่สี่ได้หรือเปล่าฮะ อาจจะเป็นการแรมดอมทั้งหมดนะครับนะครับรอบแรกครับ จับฉลากทีเดียวครับ นะครับแล้วก็แรนดอม ตลอดนะครับ คนที่ชนะก็จะอยู่กลุ่มชนะครับ คนที่แพ้หนึ่งครั้งก็จะไปอยู่กลุ่มแพ้ครับระบบสวิตครับนะครับขออนุญาตนะครับขอให้ผมได้ศึกษานิดนึงครับนะฮะ เราถือว่าเป็นระบบ ระดับโลกนะครับระดับโลกนะฮะที่เขาใช้กันนะฮะ ครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับทุกครั้งครับก็จะใช้ระบบนี้นะครับทุกคน ถึงเวลาเราต้องเรียนรู้ครับนะครับผมก็ ถามว่าตอนนี้ ครับข้อมูล ผมแน่นไหมไม่แน่นครับนะครับบอกเลยโอ้โหโบกี้ครับดูครับ ดอกมาลูกนี้ครับ นี่ครับดึงครับสกรูลูก ไม่ไปไหนเลยฮะ ขออนุญาตปรับแสงลงนิดนึงครับนะฮะ เพราะว่าสองฝั่งนี่ นี่ครับยังไม่เปลี่ยนครับโอ้โหครับ น้องน่อนครับจากโรงเรียนวัดปลาไหลครับจังหวัดสิงห์บุรีครับได้อยู่อำเภออินบุรีครับวัดปลาไหลนี่ครับ เพิ่งจัดการแข่งขันไปด้วยครับนะฮะโอเพ่นครับล่าสุดครับ ครับก็ถือว่าเป็น สิงห์บุรีนี่ถือว่าเป็นนะฮะมหาอำนาจเปตองครับ นะครับ นะครับมีนักกีฬาเยาวชนเก่งๆอยู่เยอะมากครับนะฮะนี่ครับ น่าจะเป็นโค้ชครับหรือผอ.ครับ นะฮะน่าจะเป็นโค้ชของโรงเรียนวัดปลาไหลครับอาจารย์อะไรไม่ทราบชื่อนะครับกราบประทานอภัยด้วยโอ้โหขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนหรือเปล่าครับวัดปลาไหลฮะ น่าจะเปลี่ยนครับน้องต้าเดินมาอย่างนี้ครับ โอ้โหนี่ครับ เอฟ ซี ต้าทอสี่ครับเดินเข้าวงมาลูกนี้ครับตีให้ เอฟ ซี ชื่นใจทั้งหนึ่งลูกฮะ ครับน้องต้านี่ก็เพิ่งย้ายเข้ามาครับนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับอืม ไม่พลาดครับน้องต้าครับ เอฟ ซี เยอะด้วยฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้เต็มเบรกเลยฮะ ครับโรงเรียนวัดปลาไหลครับเหลืออยู่สามใบในมือครับ ที่น้องซันครับ นี่ครับดูท่านั่งท่าจับลูกครับเบสิกดีมากครับ น้องซันครับ สะบัดคอขึ้นมาลูกนี้หลุดไปครับอืมนิดเดียวครับลายดีครับ ครับตอนนี้ผมบอกเลยครับหาโค้ชที่ทำเปตองเนี่ยครับ ตอนนี้ยากมากครับนะฮะ นะครับเพราะว่า ทำทีมหนึ่งทีมครับ นะครับต้องมีค่าใช้จ่ายครับ นะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีโรงเรียนสนับสนุนหรือผู้ใหญ่ นะครับสนับสนุนบอกได้เลยครับทำได้ครับแต่ทำได้ไม่นานครับ นะฮะ ในการที่จะสร้างเด็กมาได้หนึ่งคนครับใช้งบประมาณเยอะครับนะฮะ ยังไม่เปลี่ยนครับ ซันเข้าวงมาครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับ อืมยังไม่เปลี่ยนครับ ครับเป็นฝ่ายทีมจากช่างนิรันดร์ครับ เป็นฝ่ายเก็บคะแนนครับนี่ครับน้องโบกี้ครับ นะครับ ที่ล่าสุดนะครับได้แชมป์เอเชียด้วยนะครับประเภททีมครับ แล้วก็ได้แชมป์โลกด้วยครับประเภททีมเยาวชนครับชายนะครับที่มองเทพธนบุรีครับ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพไปเมื่อล่าสุดครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของน้องเลยครับโบกี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับได้หรือเปล่าครับ หลุดมุมกล้องไปครับ เปิดมาคู่แรกได้ดูแชมป์โลกเยาวชนเลยครับทุกคน เอาครับแต้มที่สองน่าจะได้ครับแต้มที่สามได้หรือยังยังไม่รู้ฮะ โอ้โหวัดปลาไหลครับเปิดเกมแรกมาเจอของหนักเลยฮะ
ได้ครับ
ครับการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับนะครับก็จะถ่ายจนจบนะครับรอบ สิบหกตัดเข้าสามสิบสองนะครับเอ้ยสามสิบสองตัดเข้าสิบหกนะครับ
สี่แต้มครับ
ตอนนี้สี่คะแนนครับนะครับสายรายงานมาครับอาจารย์อ้นนะฮะ กล้องเพจเป็นน้องชาติไทยครับนะฮะ โอ้คะแนนเหรอครับ ของเก่าได้เท่าไหร่อ้น
เข้าสี่
โอเคครับ ประธานอภัยครับ ยกขึ้นมาครับแต้มที่ห้าได้หรือเปล่าครับ ถ้าได้ห้าเป็นเก้าครับทุกคน โอ้โหครับเปิดเกมมาครับ ช่างนิรันดร์ครับ ห้าคะแนนครับสองทีเก้าเลยครับทุกคน เอาครับใครเป็น เอฟ ซี วัดปลาไหลครับส่งหัวใจมาให้น้องๆหน่อยครับ โบกี้ครับโยนลูกเป้ามาลูกนี้ระยะประมาณ เดี๋ยวนับเก้าครับประมาณแปดเมตรครับ เนี่ยน้องมันปรับจุดตกตรงนี้ครับนะฮะเดี๋ยวดูครับ ในการเล่นเปตองนะครับลูกวางคือเราต้องต้องแม่นจุดตกนะครับน้องๆทุกคนครับ เดี๋ยวดูโบกี้ครับ นี่ครับนิ่งมากครับนี่ครับยกขึ้นมา ตึกอือหือนี่ครับ โอ้โห ดึงสุดตัวครับ นี่ครับวิ่งไม่ไปไหนเลยครับ โบกี้ครับ ครับเปตองต้องใช้ทักษะนะครับ นะครับและความขยันฝึกซ้อมนะครับ ครับกว่าจะขึ้นได้แบบนี้ครับนะฮะน้องต้องใช้ทักษะและฝึกซ้อมอย่างเป็นประจำนะครับประจำนะครับวงเล็บนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดเลยครับน้องซันเอาแล้วฮะโอ้โห ทุกคน นี่ครับเก็บกดมานานซันบอก แชมป์โลกหรอใส่คาไปหนึ่งใบครับน้องซันครับ โอ้โหครับ วางไม่ได้ครับลูกวางวางไม่ได้ครับวัดปลาไหลแก้เกมครับไม่วางครับส่งน้องซันมาตีครับ โบกี้ครับ ยกขึ้นมา ลูกนี้ดูครับอืม ดึงยังไงให้อยู่ครับนี่โบกี้ดึงให้ดูครับ ไม่ขึ้นไม่ยากครับ ถ้าอยากจะขึ้นครับ เอาครับวัดปลาไหลครับส่งน้องสันมาตีอีกหนึ่งใบครับ ตีขึ้นไม่ได้ครับวัดปลาไหลเปลี่ยนเกมครับโค้ชเปลี่ยนเกมมาให้บุกเลยครับ ยกขึ้นมาลูกนี้โดนอีกแล้วครับอื ไม่กลัวเลยครับดูสายตาน้องครับ โดนไปสองทีครับโบกี้ครับจะเข็ดหรือเปล่าครับ ครับช่างนิรันดร์ครับส่งโบกี้มาวางอีกหนึ่งใบครับดูครับลูกวางยกขึ้นมาลูกนี้ไม่ถึงครับโบกี้ครับ จุดตกไม่ถึงครับต่ำไปนิดเดียวเองครับ ครับรูปเกมเริ่มจะตั้งเกมได้ครับวัดปลาไหลครับ นะครับประมาทไม่ได้ครับทุกคนนะฮะกีฬาทุกประเภทครับนะฮะ ถ้ายังไม่ถึงเส้นชัยนี่ครับ ก็ยังยิ้มไม่ได้ครับโอ้โหลูกน้องตาขึ้นมาลูกนี้ดีครับ ครับน้องสันครับจะตีโชว์หนึ่งใบครับลูกนี้ครับ ซัด เต็มเหล็กไปแล้วสองลูกครับติดเป็นหนึ่งใบครับตอนนี้จะตีเพื่อรับแต้มครับ ตีให้เปลี่ยนครับ เพื่อให้ทีมตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบครับ สับน้องสัน ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโดนเหมือนกันครับแต่ไม่ตายครับ นี่ครับโดนสามใบครับต่ำไปหน่อยครับน้องซันครับ นี่ครับรอยยิ้มของเด็กๆนี่ครับ ตี ไม่เปลี่ยนครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับโอ้โหยัง ยังไม่ได้ครับน้องน่อนครับลูกวางยัง แก้ปัญหาไม่ได้ครับยัง หาจุดตกยังไม่เจอครับ น้องน่อนครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ ยังไม่เปลี่ยนครับ บางทีอาจจะเขินกล้องครับนะฮะ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับโอ้โหอย่างนี้ครับ ยังไม่เกมแน่นอนครับเพราะช่างนิรันดร์เนี่ยเหลืออยู่แค่สองใบในมือครับที่น้องต้าครับ ถ้าเก็บแต้มได้หมดสกอร์จะเลื่อนเป็นสิบสองครับ
ดีมาเกิด เอาไปก็เปิด โอเค
ครับ พอจาบอกตีติดสองใบเกมหรือเปล่าครับ หรือจะขึ้นเก็บแต้มเอาสามแต้มครับ โอ้โหครับโค้ชช่างนิรันดร์นะโหดเหลือเกินครับนะฮะ ตีติดสองใบรับสี่เกมเลยครับเดี๋ยวดูครับน้องจะเล่นยังไงครับ
แต่
นะครับ โอกาสเกมมีครับแต่ต้องทำให้ได้ครับต้องตีติดสองใบครับเพื่อรับสี่แต้มครับ แต่ถ้าขึ้นเก็บสามเนี่ยได้แน่ๆครับแล้วแต่น้องเล่นครับเดี๋ยวมาดูครับน้องจะเล่นยังไงครับ นี่ครับโค้ชนึกครับนี่ครับอีกาสเตเดียมครับ ครับมาเชียร์นะครับ ตาเลือกที่จะวางครับเอาครับ เก็บสองแต้มไม่ได้ครับนะฮะ น้องต้าครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับเข้าวงมาเพื่อจะเก็บแต้มที่สามครับ ยกขึ้น มาลูกนี้โอ้โหครับไม่มีปิ้นเลยครับน้องต้าครับ สามคะแนนครับสกอร์เล่นเป็นสิบสองครับ ครับมาฝั่งนี้ต้องปรับแสงลงนิดนึงครับทุกคน โอ้โหโยนเป้ามาฝั่งนี้ครับ ครับน้อง โบกี้ครับ ยกขึ้นมาลูก หนีอือหือดูครับทุกคน นิ่มเหลือเกินครับนี่ครับการ control ลูกของน้องครับ ไม่มีปิ้นเลยครับเดินเป็นเส้นตรงครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ยินเสียงเวลาลูกลงครับโอ้โหน้องปุ๊กปุ๊กปุ๊กครับเหมือนโยนบนปูนครับ พื้นข้างล่างนี่น่าจะเป็น advance ครับและโรยด้วย หินคุกครับ นะครับถ้าทักษะไม่ดีหรือว่าการฝึกซ้อมมายังไม่ได้ครับ ก็ จะขึ้นยากครับ นะฮะ ครับสกอร์ตอนนี้ครับสิบสองต่อศูนย์ครับช่างนิรันดร์นำอยู่ครับ อ๋อก็ต้องปรับกันไปครับนะฮะน้องน่อนครับยัง ต้อง ปรับลูกขึ้นโอเคครับเริ่มเข้าโซนครับอย่างนี้ครับทำให้เพื่อนเล่นต่อได้ฮะ นี่ครับวัดปลาไหลส่งน้อง สันครับมาตีเพื่อรับสองครับลูกนี้ครับ ตีลูกดำบนครับทุกคน ครับขอขอบคุณครับสมาคมเปตองประเทศไทยครับขอบคุณ มูลนิธิ พัฒนากีฬาเปตองครับขอบคุณธนาคารกรุงไทยนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้อื้อหือข้ามหัวไปนิดเดียวครับน้องซันครับ ลูกเกมด้วยครับทุกคน ครับเที่ยวนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของทุกๆทีมนะครับนะครับ ทั้งประเภทหญิงครับเยาวชนหญิงแล้วก็เยาวชนชายครับ นะครับ เราจะทำการสวิตช์นะครับหรือทำการแข่งขันทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ แล้วก็จะเอาคะแนนมารวมกันครับ จากหนึ่งร้อยสิบเก้าทีมก็จะหายไปเก้าสิบกว่าทีมครับ ให้เหลือสามสิบสองทีมสุดท้ายครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ข้ามหัวอีกแล้วครับอืมยังไม่โดนครับ โอ้โหครับลูกเกมครับ ขอขอบคุณนะครับโค้ชทุกท่านด้วยครับที่พาเด็กมาทำการแข่งขันในวันนี้นะครับนะครับถือว่าท่านคือฮีโร่เลยครับนะครับ สำหรับเด็กๆเลยครับในการออกมาทำการแข่งขันแต่ละครั้งนะครับ อย่างมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับทั้ง เสียเวลาด้วยแล้วก็เสียเงินด้วยครับบางครั้งนะครับก็ต้องขอบคุณโค้ชทุกคนนะครับนะฮะ ที่มีใจเอื้อเฟื้อสนับสนุนเยาวชนนะครับ ยังไม่เปลี่ยนครับจากมุมนี้ครับ ลูกเกมครับลูกนี้ครับยังไงก็ต้องตีครับน้องครับ หรือจะเข้ามาชนเอาฮะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับจากโรงเรียนวัดปลาไหลนะครับขอบคุณครับนะฮะ น้องซันครับ ตีโดนลูกนี้เปลี่ยน ยกขึ้นมาข้ามหัวครับ จบเลยครับนะครับ ครับช่างนิรันดร์ก็เป็นฝ่ายชนะไปครับด้วยสกอร์ สิบสามต่อศูนย์นะครับ